ข้อที่ห้าเนี่ยนะคะ มีอยู่สามข้อย่อยด้วยกันนะคะ ก็บอกว่าถ้าขยายนะคะ ถ้าขยาย รูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าที่มีความยาว สิบสองเซนติเมตรและความกว้าง แปดเซนติเมตร ผู้ถามหน่อยว่าไอ้สิบสองกับแปดเนี่ยเป็นรูปที่ขยายแล้วหรือว่าเป็นรูปต้นแบบ
เป็นรูปขยายแล้วครับ
เป็นรูปขยายแล้วใช่หรือไม่จริงหรือ ถ้าขยายรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าที่มีความยาวเท่านี้แปลว่าเราขยายแล้วหรอ ขยายหรือยัง ขยายหรือยังลูก
ครับ
ยังไม่ขยายไม่ใช่หรอ ถ้าขยายรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าอันเนี้ย เป็นรูปขยาย หนึ่งร้อยยี่สิบห้า นะคะข้อที่หนึ่งบอกว่าจงหาความกว้างความยาวของรูปที่ขยาย เพราะฉะนั้นนะคะยังไม่ขยายนะลูกนะอ่านโจทย์ดีๆนะคะ เขาไม่ได้บอกว่ารูปต้นแบบอะไรหรอกนะคะแต่ว่าเราก็ต้องรู้ว่าอันไหนที่มันเป็นขยายแล้วหรืออันไหนที่มันเป็นต้นแบบนะคะเขาบอกว่าเขาต้องการขยายอันเนี้ย เขาต้องการขยายอันเนี้ยนะคะขยายไอ้สิบสองนะคะกับแปดเนี่ยนะคะ ต้องการขยายอันนี้แปลว่าสิบสองกับแปดเนี่ยนะคะเป็นความกว้างความยาวเดิมนะคะหรือรูปต้นแบบนั่นเองนะทีนี้เขาอยากขยายให้เป็น หนึ่งร้อยยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะข้อที่ ห้าจุดหนึ่ง ก็เลยบอกว่า จงหาความกว้างและความยาวของรูปขยายนะคะหาหาสองอันนะคะหาความกว้างด้วยและความยาวด้วยนะคะเพราะฉะนั้นครูหาความกว้างก่อนแล้วกันนะคะ ความกว้างนะคะของรูปขยายนะคะซึ่งเราจะขยายนะคะ หนึ่งร้อยยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ถูกไหม หนึ่งร้อยยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์เพราะฉะนั้นก็ หนึ่งร้อยยี่สิบห้านะคะส่วนหนึ่งร้อยไว้ก่อนเลยนะคะเมื่อเห็นเปอร์เซ็นต์ก็คือ ใส่ส่วนร้อยได้เลยนะคะนี่คือเปอร์เซ็นต์เนาะ นี่คือเปอร์เซ็นต์นะคะอีกฝั่งหนึ่งเราก็ใส่ความยาวของมันนะคะก็คือหน่วยเป็นเซนติเมตร นะคะความยาวเดิมของรูปต้นแบบครูบอกว่าให้เทียบกับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ หมายความว่าให้ตั้งให้ตรงกับหนึ่งร้อยนั่นเองนะคะซึ่งความกว้างเดิมเนี่ยของรูปต้นแบบเนี่ยยาวเท่าไหร่คะ ความกว้างเดิม เท่าไหร่ แปดถูกไหมความกว้างเดิมคือแปดนะคะแล้วพอเราขยายแล้วเนี่ยนะคะเขาบอกว่าหาความยาวของรูปขยายนะคะพอขยายแล้วเนี่ยนะคะ หนึ่งร้อยยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันจะยาวเท่าไหร่นะคะก็ให้เป็นตัวแปรไว้ก่อน นะจากนั้นก็ย้ายข้างค่ะปกติเลยอยากได้ x ใช่ไหมคะก็ย้ายแปดไป ตัวเดียวพอนะคะจากหารย้ายไปเป็นคูณ ก็จะได้หนึ่งร้อยยี่สิบห้านะคะส่วนหนึ่งร้อย นะคะคูณด้วยแปดค่ะเท่ากับ x นะคะทีนี้ตัวเลขมันเยอะแต่ว่าดูแล้วว่ามันตัดได้นะคะครูเอาอะไรมาตัดดีคะ หนึ่งร้อยยี่สิบห้ากับหนึ่งร้อยเอาอะไรตัดได้
ยี่สิบห้าครับ
ยี่สิบห้าค่ะยี่สิบห้าตัดหนึ่งร้อยได้เท่าไหร่คะ
ได้สี่ครับ
เนาะแล้วก็ยี่สิบห้าตัดหนึ่งร้อยยี่สิบห้าได้เท่าไหร่คะ ได้
ห้า
ห้านะคะมีอะไรตัดได้อีกไหมคะ
สี่กับแปดครับ
อ่าสี่กับแปดตัดได้อีกค่ะถ้าเห็นว่าตัวเลขมันน้อยแล้วไม่ตัดก็ได้นะแต่ว่าถ้าตัดก็ได้นะคะมันก็จะคิดคำนวณได้เร็วขึ้นกว่านะคะเอาสี่มาตัดได้เลยนะคะสี่หนึ่งเป็นสี่นะคะสี่สองเป็นแปดเพราะฉะนั้น x มีค่าเท่ากับเท่าไหร่คะ
สิบครับ
x มีค่าเท่ากับสิบนะคะแปลว่า พอเขาขยายแล้วเนี่ยนะคะเมื่อขยายแล้วเนี่ยนะคะจากความยาวเดิมคือแปดเซนนะคะพอขยายเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ มันก็เลยยาวขึ้นเป็นสิบเซนติเมตรนั่นเองนะคะโอเคทีนี้ ข้อ ห้าจุดหนึ่ง ยังไม่จบนะเขาให้หาทั้งความกว้างและความยาวนะคะเราเพิ่งหาความกว้างเท่านั้นเองนะคะทีนี้ก็มาหาความยาว ความยาวนะคะความยาวก็เหมือนเดิมคือเราขยาย เท่ากันเลยนะคือ หนึ่งร้อยยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ เราก็ตั้งเหมือนเดิมเลยค่ะหนึ่งร้อยยี่สิบห้าส่วนหนึ่งร้อยนะคะเท่ากับ นะคะรูปต้นแบบของความยาวเดิมเนี่ยนะคะมันคือเท่าไหร่คะกี่เซนความยาวเดิม
สิบสองเซนครับ
สิบสองเซนค่ะเพราะฉะนั้นที่เหลือนะคะก็คือเราต้องการหาว่ามันขยายขึ้นเป็นเท่าไหร่นะคะก็ใส่เป็นตัวแปรไปแต่ว่าอย่าไปใส่ตัวแปรซ้ำกันนะคะเพราะว่าอยู่ข้อเดียวกัน นะเปลี่ยนตัวเปลี่ยนตัวนะคะเปลี่ยนตัวแปร ตัวแปรมีเยอะแยะนะคะ โอเคจากนั้นอยากได้ y ก็เหมือนเดิมค่ะย้ายสิบสองจากคูณมาหาร นะคะไม่ใช่พูดผิดย้ายสิบสองจากหารมาคูณนะคะโอ้พูดผิดแบบ ผิดบรรลัยเลยนะคะอ่ะจากหารมาคูณนะลูกไม่ใช่จากคูณมาหารจากหารมาคูณ อ่ะเพราะฉะนั้นเหมือนเดิมค่ะคุณตัดได้อีกค่ะตัวเดิมเลยแหละเอายี่สิบห้ามาตัดได้อีก ยี่สิบห้าก็ตัดหนึ่งร้อยนะคะได้สี่ยี่สิบห้ามาตัดหนึ่งร้อยยี่สิบห้าก็ได้ห้าเหมือนเดิม แล้วบังเอิญอะไรอะไรตัดได้อีก
สี่กับสิบสองครับ
อ่าสี่กับสิบสองนะคะสี่หนึ่งเป็นสี่สี่คูณอะไรได้สิบสอง สี่คูณ
สามครับ
สามนะคะเพราะฉะนั้น เมื่อขยายแล้วนะคะความยาวที่ได้จะเป็นเท่าไหร่คะ
สิบห้าครับ
สิบห้าเซนนะคะเห็นไหมคะเนี่ยขยายจากสิบสองนะคะก็จะขยายขึ้นเป็นสิบห้านะคะเราก็ตอบอันที่หนึ่งก่อนแล้วกันนะคะตอบอันที่หนึ่งก่อนแล้วกัน บอกว่านะคะกว้างนะคะ กว้างสิบเซนติเมตร กว้างสิบเซนติเมตรยาวนะคะสิบห้า เซนติเมตรนะคะนี่เมื่อขยายแล้วนะเมื่อขยายแล้วก็จะได้เท่านี้ค่ะ เสร็จแล้วหนึ่งข้อนะคะเรียบร้อย ชูโอเคเส้นหน่อยนิดนึงชู โอเคต่อไปนะคะยังมีอีกค่ะมีข้อ ห้าจุดสอง ค่ะ ห้าจุดสอง บอกว่ารูปขยายที่ได้มีพื้นที่เท่าไหร่โอ้อันนี้ง่ายเลย นะคะพื้นการหาพื้นที่ของรูป สี่เหลี่ยมผืนผ้าสูตรว่ายังไงคะ
กว้างคูณยาวครับ
อ่าแค่นั้นเองนะคะ สูตรการหาพื้นที่ค่ะ สูตรการหาพื้นที่นะคะ รูปสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะ รูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า นะคะ ก็คือกว้างคูณยาวนั่นเองนะคะ ซึ่ง เรารู้แล้วนะว่ากว้างเท่าไหร่ยาวเท่าไหร่ เอามีความกว้างเท่าไหร่คะ กว้างเท่าไหร่ ยาวเท่าไหร่
สิบครับ
กว้างสิบยาว
กว้างสิบ
ยาวสิบห้าถูกไหมอ่าเราต้องดูด้วยนะว่าเขาถามอะไรเขาถามรูปขยายถูกไหมคะรูปขยายก็คือที่เราขยายขึ้นมาแล้วเนี่ยกว้างมันเป็นสิบเซนยาวเป็นสิบห้าเซนเพราะฉะนั้นคูณแล้วมีค่าเท่าไหร่คะ
ร้อยห้าสิบครับ
เท่ากับหนึ่งร้อยห้าสิบนะคะ ตารางเซนติเมตรนะหน่วยเป็นตารางนะคะเพราะว่ามันเป็นพื้นที่ นะคะเราก็ตอบค่ะเห็นไหมถามแค่นี้เอง answer นะคะก็ตอบไปว่ามีพื้นที่นะคะหนึ่งร้อยห้าสิบ ตารางเซนติเมตร เสร็จไปแล้วอีกหนึ่งข้อนะคะต่อไป ขีดเส้นใต้ให้นิดหนึ่ง ชูบ ชูบชูบออกมาสิมาสิ ทำไมไม่มาเออเอาชูบ ชูบ นะคะต่อไปข้อ ห้าจุดสาม บอกว่า พื้นที่ของรูปขยายเนี่ยนะคะ เอาตัดคำว่าและออกไปนะเอาลิปิดเอาอะไรลบออกไปนะคะ พื้นที่ของรูปขยาย นะคะคิดเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ของพื้นที่รูปต้นแบบ ถามกี่เปอร์เซ็นต์แล้วถามเรื่องพื้นที่ นะคะรูปพื้นที่ของรูปขยายเนี่ยรู้แล้วก็เพิ่งเพิ่งหามา พื้นที่ของรูปขยายคือหนึ่งร้อยห้าสิบตารางแล้วพื้นที่ของรูปต้นแบบเนี่ยนะคะคือเท่าไหร่ รูปต้นแบบมันกว้างแปดยาวสิบสองอะค่ะก็ต้องหาก่อน นะ ห้าจุดสาม นะคะ ห้าจุดสาม พื้นที่นะคะพื้นที่ ของรูปขยายเนี่ยรู้อยู่แล้วนะคะว่ามันคือหนึ่งร้อยห้าสิบตารางเซนติเมตรเพราะเราเพิ่งหามาเมื่อกี้นี่เองนะคะด้านบนนะคะ อ่าคือร้อยอ่าคือหนึ่งร้อยห้าสิบตารางเซนติเมตรนะคะ ทีนี้ก็ถามว่ามันคิดเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ของพื้นที่รูปต้นแบบเพราะฉะนั้นเราก็ต้องรู้พื้นที่ของรูปต้นแบบด้วยนะ นะคะพื้นที่ของรูปต้นแบบ มันก็ใช้สูตรเดิมอะค่ะเพราะว่ามันเป็นรูปสี่เหลี่ยม ผืนผ้า นะคะเราก็ใช้สูตรเดิมก็คือ กว้างคูณยาวนะคะ กว้างคูณยาวนะคะเท่ากับ มันกว้างเท่าไหร่ยาวเท่าไหร่อ่ะของเดิมอ่ะกว้างเท่าไหร่ยาวเท่าไหร่
กว้างแปดยาวห้าครับ
กว้างแปดยาวเท่าไหร่
กว้างแปดยาวสิบสองครับ
อ่ากว้างแปดยาวสิบสองนะคะกว้างแปดยาวสิบสองเพราะฉะนั้นพื้นที่ของรูปต้นแบบคือเท่าไหร่คะกี่ตารางเซนติเมตร
เก้าสิบหกครับ
เก้าสิบหกนะคะทีนี้ก็ถามว่า โจทย์ถามว่าพื้นที่ของรูป ขยายคิดเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ของพื้นที่รูปต้นแบบ นะคะ เราก็มาหาเลยนะคะคำว่ากี่เปอร์เซ็นต์นะครูก็ขีดเท่ากับขีดไว้ก่อนเลยค่ะ อ่าคำว่ากี่เปอร์เซ็นต์แปลว่าครูก็ไม่รู้แหละว่าอะไรส่วนหนึ่งร้อยนะคะเมื่อถามเปอร์เซ็นต์ก็ต้องมีส่วนหนึ่งร้อยเสมอค่ะแต่ว่าเขาถามกี่เปอร์เซ็นต์เพราะฉะนั้นตรงนี้ไม่รู้แน่นอนว่าคือเท่าไหร่เพราะฉะนั้นครูใส่เป็นตัวแปร z แล้วกันนะคะตรงนี้เป็นเปอร์เซ็นต์เนาะ ส่วนตรงนี้เป็นพื้นที่นะคะก็เขาถามเกี่ยวกับพื้นที่เพราะฉะนั้นพื้นที่รูปต้นแบบนะคะ ต้องตั้งให้ตรงกับเลขหนึ่งร้อยนะคะเพราะฉะนั้นเก้าสิบหกครูต้องตั้งข้างข้างล่างตรงนี้นะลูก นะคะพื้นที่รูปต้นแบบความยาวรูปต้นแบบเนี่ยต้องตั้งให้ตรงกับเลขหนึ่งร้อยเทียบกับเลขหนึ่งร้อยเสมอนะครูบอกแล้วนะ อ่าต่อไปพื้นที่รูปขยายนะคะก็คือหนึ่งร้อยห้าสิบตารางเซนติเมตรก็ตั้งข้างข้างบนนี้ค่ะมันเหลือตำแหน่งเดียว อ่าจากนั้นง่ายเลยค่ะ อยากหา z อยากรู้ว่า z คืออะไรก็ย้ายข้างหนึ่งร้อยจากหารมาคูณ นะคะจากหารมาคูณ ก็จะได้เป็นนะคะ z เท่ากับนะคะ z เท่ากับ จึ๊บ จึ๊บ หนึ่งร้อยห้าสิบส่วนเก้าสิบหกก็เขียนไว้เหมือนเดิมนะคะ เอาหนึ่งร้อยย้ายขึ้นมาจากหารเป็นคูณ เพราะฉะนั้นนักเรียนเครื่องคิดเลขมาเลยจ้ะหนึ่งร้อยห้าสิบคูณหนึ่งร้อยแล้วหารด้วยเก้าสิบหกมีค่าเท่ากับ เท่าไหร่ ว่ามา กี่เปอร์เซ็นต์ลูก ร้อยห้าสิบคูณหนึ่งร้อยหารเก้าสิบหก เท่ากับ หนึ่งร้อย เท่าไหร่ มีคนตอบมาแล้วนะคะอ่าได้เท่าไหร่ลูกอ่าน้องหมีบัวหนูก็คิดสิคะ บอกว่าใช้เครื่องคิดเลขได้เลย มาเร็วๆ ร้อยห้าสิบคูณหนึ่งร้อยแล้วหารด้วยเก้าสิบหกได้เท่าไหร่ เอานานแล้วนะเนี่ยเร็วๆได้เท่าไหร่ อ่าได้หนึ่งร้อยห้าสิบหกนะคะจุดสองห้านะน้องมีบัวตอบมาแล้วนะคะ ร้อยห้าสิบหกจุดสองห้านะคะเปอร์เซ็นต์ ก็ตอบไปว่าหนึ่งร้อยห้าสิบหกจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์นะ เพราะมันเป็นรูปขยายนะคะเพราะฉะนั้นมันก็ เปอร์เซ็นต์มันต้องมากกว่าหนึ่งร้อยอยู่แล้วนะคะ